สวัสดีครับพบกับผมเป็กอิสานในต้อยครับผม นะครับมื้อนี้มานั่งแซ่ เบิ่งยายยกสะดุ้งคือเก่าครับ ช่วงนี้เป็นเป็น เวลาสี่โมงแลงครับ ปลาบ่ถึกแล้วครับ จากมื้อเช้านี้ ปลาทรงมีแต่ว่าช่วงแลงมานี่ปลาบ่ถึกครับ ยกสองสามบาทจั่งค่อยเห็นตัวหนึ่งครับ
ผู้ใหญ่ไก่ตะยี่จ้องสิ ถือบ่ ของยายท่านได้คว้าแล้วบ่บู
ท่านได้แล้ว
ใส่น้ำแข็งมา แต่ว่าของกูได้สามถังสีนั่นกูแล้วแต่เมื่อคืนนี้ ไปฮอดเด็กน้อยมันก็ยุ่มยุ่มยุ่มขูดเจ็ดสี่ปาดสามเนาะ บ่แล้วมันหูไปตัวมันสองหาบมันก็แล้วดิหัน อืม
อืม ผมเบิ่งเพิ่นยกก่อนสิมาถ่ายคลิปนะครับสองสามบาทปลาก็ฮู้ฮู้ครับ ปลาบ่โดด ยกขึ้นเห็นตัวจั่งค่อยว่ามีปลาครับอืมปลาฮู้แรงบ่บ่โดด
เช้านี้ได้หลายปานใด
มื้อเช้านี่ว่าบ่ได้ก็ได้ถังสีหนึ่งอยู่ที่ดุน อันที่กลัวไปของ อืมได้ได้ถังอยู่ บัดนี้กูบ่มีถังจักใบกูซื้อมาจากตลาดแล้วใบละร้อยสามสิบ ซื้อถุงอีก เอาถุงนั่นน่ะย้ายหัวใหญ่บ่ได้แก่นั่นน่ะ ร้อยยี่สิบบาทแหม่
ร้อยยี่สิบบาทนั่นล่ะ
เตี้ยก็จังมาความว่าคือสิแพงเถอะว่าซั่น
มันก็บอกไปว่าร้อยยี่สิบ
อืม
ยายเขาได้มาขายใบละสิบห้าบาทนี่
คันเอาเป็นใบเขาก็ขายสิบห้าคือกันอยู่หั่นน่ะ
ย่องอย่างดีครับว่าปลาบ่โดด <laughs> สัตว์อันนี้โดดออกแล้ว ตัวบักใหญ่
บัดนี้อัน คนละว่าย้ายแล้วมาซื้อคือซื้อบ่ถือบ่แพงซะเนาะ คิดเป็นใบก็สิบห้าแม่แม่คิดเป็นมัดก็ร้อยยี่ว่าซั่น
เป็นมัดน่ะร้อยยี่สิบบาทข่อยซื้อน้ำ
เออ
ก็ร้อยยี่สิบบาท
เออบัดนี้ซุ้มมัน
มันเอามาให้น่ะ
อันทั้งบางๆใบละร้อยขวดบ่เอามันเขาจับมันสิเห็นมือเขาอยู่ไหม
นะครับเบิ่ง เนี่ยครับเบิ่งอันอันนี้ อยู่ในของครับ
ไม่เกี่ยวนี่สิดีจังเลยนั่นล่ะเครื่องมือ
โอ้ปลาตะเพียนใหญ่ครับก็มี
เอ้ยยกไปตั้งแต่น้ำมันก็เป็นออกเนาะ มาก็ไปคล้องกันที่หมองอันตาบดีแท้มันเป็นหมองนะ
มันนี่อัน ก็แล้วเอาใบละร้อยห้าสิบมาละต่อเขาใบละร้อยสามสิบ ซุ้มหนาซุ้มสูงนั่นน่ะ
นั่นเนาะร้านถึงจะอ่อน หมองร้านใหญ่ๆพุ่น
แต่ว่าบักหำมันซื้อมาใส่สายไฟนั่นใบละพันกว่า มันใหญ่โพดมันบ่มีอย่างถุงอย่างใส่ซุ้มนั่นน่ะ
นั่นได้ดึงแท้ เนาะ
ฮะ
นั่นได้ดึงแถวบนดี
ถามแม่ว่านั่งเรียนเพีย
โอ้ย่านตกห้านละ
ถึงไปแล้ววันหนึ่งตัวหนึ่ง มันมันตรงนี้กับนอน แล้วมันนอนอยู่ก็ได้แม่นี่แม่ ตัวก็มีเนาะ
เออ
เพิ่ม
โอ้
โอ้
ออกจนได้
ย
แล้วมือเท่าก็ยังได้บาทของแล้วเนาะ
เฮียงบ่ค่อยถือกะจิแม่นมึงดูดได้ดูดดี
อันอันไอ้มาอันคิดเบ็ดนี่ว่าอยู่อัน สายน้ำล้นเขาเอาแค่ละสองตัวสองตัวก็มีสั่นว่า เสือกดูข้าวเดียวก็ดูข้าวเดียวก็ดูสั่นใต้สายน้ำล้น
มันมีมันมีห้านหนึ่งแล้วอยู่
ก็ลอง เยอะได้เจออยู่ ไม่เจอสารน้ำมือไปแล้วไม่เจอสารน้ำมือ
ฮะ
เนี่ย
ผู้ร้องก็เห็นก็
เอาหาตัวพุ่นละ
อีก็แปลกเนี่ย
เดี๋ยวตามาก็มันถือกระเต็น
ทำงานเฮ็ดเฮ็ด
ปลาบ่โดดครับ
ตัวแม่อยู่หันไหลตามากัน
แต่ก็ดีแล้วล่ะครับ มันแฮ่งบ่ถูก
ที่เฮ็ดอ่ะ
ยังบ่ได้ปาด
<laughs>
มาส่งสู่ส่งป่าอะไรก็มาไปไปไปแล้วก็มีจัดจังซี่แหม่
ดีแล้วครับมันบ่โดดนี่
บ่มาจังซี่แหม่ แบบนี้ทั้งนี้ก็ว่าเขาบ่เอิ้น เขาเอิ้นจังได๋เจ้าของเฮ็ดของเขาทางไปตัว ไปเทเอิ้นมาเด้อ
ยังสิเขาเอิ้นอยู่เนาะรู้จักหน้าที่เจ้าของอยู่
มาที่เก็บเออมาเด้อ อันนี้ก็ว่า เอา ว่าท่านนี่ว่าบ่ปั่นให้ลูกไปแล้วก็บ่ปั่นแล้วบ่มาอยู่น้ำเขาแก่บ่ปั่นแล้วจักไปใส่มาใส่ ทั้งลูกก็ต่อแม่ว่า ทั้งกับร้องกับนี่ว่าลูกบ่เอิ้นมา ปล่อยปลาปล่อยหยัง เออไล่ร้องกับตะพอนออก จากที่ ของบ่ได้เฮ็ดไว้ คุ้มลูกคุ้มหลานกับ กันคันมันไม่เผาว่าตั้งแต่ผมก็ลายแก้ใจเจ้าของว่าล่ะ ง่ายผมว่าออกเจ้าเลย ผมไปอยู่ทำของให้นี่แล้วว่า
คนดีเพิ่นเสียแล้วอันบ่นี่
ใกล้ก็ของให้อยู่แล้ว ทำยายเข็นอยู่นี่ล่ะนี่ทั้งนั้นน่ะ มันก็ใต้อยู่
อันนี้มันมีคน
ไปเอวเขา
มาเงียบเงียบครับ
อยู่ถึงหานี่อีก
บัดละโตมันจั่งค่อยเงียบ
เออ
แต่คันหลายแหน่ก็โดดครับ
หนึ่งสอง สาม ต้องหนึ่งต้องมี
อยู่ตรงท่อให้ไฟเลี้ยวมีบ่
นาย ต้องถือ
จะได้จากขึ้นไปสองห้าน
นายนายเอวต้องถือ วันนี้กับผมยังนั่นกับของพี่เอวอีกห้าหนึ่งของตะพอนของอี ของต้องถือทั้งสองอัน
เอาฟ้องเขากอไผ่นี่
อืม
ใส่เรื่องเขาไป เรื่องได้
บักวิดน้อยกับพรติ
ไปยกสะดุ้งมันเสื่อมมันต่างมันดีดี
อืม
ไม่ร้องได้หมดขึ้นหมดใจแล้วมันจะยกขึ้น
อ๋อน้องที่ไหนนะ ว่าแรกก็ได้ดูคลิป
เรื่องเขาไปสะดุ้งมันก็บ่ให้เขาแบกดอกของตามันก็บ่ให้เขาเอา
ยังบ่ใส่เกือบซ้ำเด้
อ่า บ้านนี้
บ่ให้เขาหยัง
ตกต่ำตกสูง
ซื้อเกือบให้ลืมเลย
ใส่เกือบทิ่มทุดทั่วทิ่มขึ้นได้หน่อยไหม
ดีเด้อมองเดินบาดนี่
ได้ยืมโต๊ะติ
เดินโต๊ะแล้วนี่ โต๊ะน้อยรถ
โอ้
อื
มอเตอร์ไซค์ไปฟ้อง
ออก
ม
นั่งไปต้องมากัน ถ้าตาไม่อยากให้นั่งไม่อยากให้ยืนย่างพาเยืน หามันน้อย
โอ้ยอันนี้ก็ขาด
เอาไปหาอันล้อรถนี่ ก็ยืนดีมันมาลมเหมือนกันเขาเลยไปยืน ฮะ ขอบล้อรถมอเตอร์ไซค์บ่ทันได้ อันนี้มันออกเหล็กมันเสียบอยู่ที่ออกประตู
เจ้าอยากได้ไอ้จี
ฮะ
เจ้าอยากได้ไอ้จี
ข่อยอยากได้อยู่ขอบขอบล้อมอเตอร์ไซค์น่ะ ข่อยจะเอามาไว้ไปยืนของข่อยมันยืนบ่ได้มันโล่มพร้อมเลยกิน น้ำไหลมามีหมองอยู่ คือว่ามื้อนี้บ่ยืนดอกเบิดมื้อนี่มอเตอร์สิยืนนี่ล่ะ
นี่
บ่ยืนหมองมันลมๆมันช่วงไทยอยู่ ไม่อยู่แล้ว
นี่มันเป็นอิหยังกระโดดกระเดียถือว่าหนีไปใส่
ก็อีน้อยนี่ ยืนแต่
เก้าเอ็ดครับ โอ้
โอ้เช้าเอ็ดแล้ว
ร้อยสามสิบเอ็ด
เจ้าหนึ่ง
ครับ
มีแรงสิบ่ถึงสองเขาบอก
อุ้ยมัน
มันนำผมก็เป็นเลยนะ
มันจะที่เป็นจังไดแล้วแม่เอ้ยตอนนี้ก็เป็นชั่วโมงแม่ออก
บกเขาก็ลงเนี่ย
บกอันน้ำบกน่ะมันลงอ่ะ
มานั่งนี่แม่
ว่ามันหลายด้านแล้วบ่
ลูกขึ้น
มันโอ้ยแม่เนี่ย
นั่น
โอ้ยเสียบลงสิเหรอสิ
นั่นน่ะ
มันนั่นปากป๊าป้า ปาก
อยู่ห้องน้ำ
ได้ด้านเลยเด้อตะกี้มันผ่านตลอดเด้อ
มีการเบรก
วันนี้มาฮอดแล้วเบรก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 
เราเบรกเบรกพูดก่อนบ่
บักได้ล่วงเลยบักได้มาก่อนล่วงเลยแบบว่าดุบมือละ บักได้ทับเบิ่งเอ้า
ยกสะดุ้ง นี่คุณยกสะดุ้ง
ได้ยิน
สะดุ้งขาดบ่ทั้ง
เจ้าเฮ็ดห้างเก็บก็ตุ้มตุ้มตั้มปุ๊บกว่า
วันนั้นเราประมาณเลย
โอ้เฮ็ดอยู่หันละ บ่ว่าภาพยังละ กล้วยเฮ็ดได้เฮ็ดบ่ได้กล้วยนั่น น้ำบ่อนล้นเนาะ น้ำตูดลงใช่ไหม ถ้าน้ำล้นปลายน้ำล้นแม่นอยู่
โอ้ยตึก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 ว่ะ โอ้ยแม่นี่ดี
เอา คอยคอยลงคอยลง
โอ้
เออ
ไปแล้ว
นั่นละกูจังถือใจบัดเนี่ยกุนมาทันเจอ ฮะมื้อนี้กุนมาทันเจอ
ไปแล้วครับปะใหญ่
รู้ใช่ไหม
พูดอ่ะ
ซุมจะฟังนี่มันซิมตั้งแต่มื้อเช้านี้
ว่าสิคอยให้มันเข้ามาว่าเที่ยววันนี้ตักไปได้เลยเนี่ย
ต้องเฮ็ดอะไรยังไง เฮ็ดแนวตักยังไงวะ
พลาดบ่
ว่าอีแม่จ้างปลาอยู่ถึงนั้น
บ่เหลือเลย
อีเขียวถือใจ
ยังไงก็ต้องได้ก็ล่ะ
อีเขียวถือใจ กัน
แต่เขาหัวได้ใครอยู่
ป้าที่เธอว่า
เฮ็ดแนวตักยังไงเข้าหัวอยู่รถมา
เอาบ่สะดุ้งไหมอ่ะ
บ่
นี่เนี่ยเนี่ยมันก็บ่เข้า
ตายต้องสิข้าน นั่นเถอะ
ยกไปรถยกไปรถมันก็เห็นหนองขาดดอกปลา
มามาอีกรถ
มันต้อง ปุ๊บขึ้นมาคือแล้ว
มันมันนึกเลยเด้เดี๋ยวนี้ก็ค่อยเอามาแหม่มันมือลิ้นไปด้วยนะ
โอ้แต่มาก่อน
อ่าต้อง
ไปแล้ว
ไปต้องเอาสะดุ้งถึงเรื่องเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ลู่ๆขึ้นไปพุ่นเนาะ
แต่ว่าคนติดอยู่
ก้นแบบนี้แหละก้นแบบของไฟฝุ่นก้นแบบของไฟไก่นี่ตักต้อง ตักดี ตักบ่ดูด ก้นยาวๆคือของไฟหลองเห็นบ่มากหลาย
ไม่ต้องขอว่า
อืม แล้วครับ
โอ้ยเรามีแต่อีแป้งน้อยรุ่นนี่ละโมไปตำมันนั่นมึงอ่ะ
ปลา
โอ้สิแม่นถ้าปาดตัวมันแม่นบ่แม่นดึงอย่างเดียวว่าอยู่
โอ้
ปลาอีแป้งครับ
อีแป้งบ่มีตัวใหญ่
ทางนี้เอิ้นปลาอีแป้ง
แป้งมีแต่แป้งน้อย
ห่าลางหม้องเอิ้นไอ้ปลากะมังครับ จักสิแม่นบ่บ่บุนะครับ
อีเป็ด อีแป้งอีเป็ด
แป้งอีเปกประมาณนี้ครับ ทางอื่นสิเอิ้น จักสิแม่นปลากะมังบ่นะครับ
ค่อยๆก็สิเป็นบ่มานิกมานักให้น้อยไป
บ่บ่ว่าสิบ่เฮ็ดบ่หุ่น
มันบ่มีเฮ็ดแบบนี้
บ่มาบูดมาเบียดให้แกเว้ย
อืม มันเกี่ยวกับใส่
ตัวหกมันนะมันจะยอมมันหยัง
นั่นหรอกมาแต่ว่าไปป่า
เมียบ้านติ โอ้เมียบ่ทันได้ดอกมื้อนี้อยู่ถึงได้ถึงกันมื้อนี้ แก้เคล็ดแต่มื้อวานนี้ใจให้
บักน้อยๆบัดสิกลับบ้านมันก็หงายหลังบาดนึงตัว
<laughs> ปลาใหญ่อ่ะ
บ่อันมันละตกห่านมันนั่น
โอ้ยกูยืนบ่ได้เด้หมูมันเป็นซั่น
มันสิวินอันไฟมันก็ได้บ่แล้ว เดี๋ยวตบแต่ยุงกับแมงมอมันไปตอมแมงมอหลายเนาะเมื่อคืนนี่แหม
อืม อืม
ยังเมาหลายครับ
ตึ้มแต่บัดนี้
ควน
วันวันน้อยๆอยู่จนฮอดมืดพู้นบ่
เออ มันมืดพุ่นน่ะ
ถึงมาฟังอีกคนนะ
เฮียไปไหนครับ
นี่น้อยไปโรงเรียนบ่ให้ว่าซั่นเนี่ย โอ้ให้อยู่กับหมู่นั่นพอขนาดหมู่หมู่เอาบ่แม่นบ่ไปจักคนเด้ ลูกอีข้างลูกอีสมลูกอีหยังบ่ไปจักคน
ไปแต่มันผู้เดียวติ
ไปแต่หลานยายหลาน
บ่ให้เลยบ่
บ่ มันอยากไปแฮงมันเห็นอ้ายแต่งตัวบัดอ้ายบัดอ้ายไปโรงเรียนแล้วไปหาโอไปหาโอว่าซั่นเด้ไปโรงเรียนหาโอว่าซั่น
ขึ้นไปใส่ไว้ตรงนี้
อืม
ขึ้นไปไว้แล้วเจอกัน
เป็นจังได๋เรา บ่ให้เลย
ไปเงี้ยได้หรอมัน
แต่ว่า
ต้องให้มันทำของเรา
ใช่ใช่ค่ะ
ผมอยู่ของมืออื่นหมดเลย้บ่
โอ ปาติโต
อีหยัง อีหยัง
พญเวศว่าซั่น
เวทเป็นหยัง
คุณยายเวท
เอาบ่เคยเห็นจนจำมาได้เนาะ
ป้าตัวเปลี่ยนพระฤาษีมาหาปลาบัดนี้
อ๋อ ลูกเคยเราเปลี่ยน
มันคักมันแน่เนาะ
แกเรียนลงมาน้ำกันเนาะ
มาได้เนาะ เห็นเฮียคือต่างเก้าต่างหลังแต่สันเด็กก็เลยถามสันเด็ก
เพิ่น เพิ่นสิมาหาปลาไปกินแลงติ โอ้ปีนี้เบิดปีเด้เนาะ
อันลูกเคยแล้วมาเฮ็ดเฮียให้แล้วเฮ็ดเฮียแล้ว
ติ ผัวอีนาดติ
อืมอืม
ไงแล้ว
มาแล้วยายปลามาแล้วปลามาแล้ว
พูดต่อคุณนะ ง่าย
น่า
เก่า
มายามค่ำมื้อนี้ครับปลา จักสิแม่นบ่บุครับยังว่าบ่ทันได้ได้เนาะ เนี่ยหัวก็ได้บาทสองบาทนี่หนึ่ง
ดึงดึงดึง ดึงเรียดึงมันดึงชายมันมีกัน
ไม่รู้ ไปตัวนี้
เอาเงี้ยผมว่า มันจะหักเรื่องนี้นะว่าเป็นอย่างนี้เรื่อง เรื่องเรื่องไปแล้วไม่นี่อ่อนอ่อนอ่อน อืม คุณก็แก่
เจ๊จังไดบ่
นั่นเห็นบ่ครับยังว่าบ่ทันได้ได้เนาะว่าปลามันขึ้นนะครับ
หัวหมองนี้มันน้อยโพดนะ
เนี่ยเขาอยู่กับขางอยู่อยู่ มันอยู่อยู่ข้างในซะ
เอามันอยู่ข้างใน
เออข้างอยู่ข้างนอกมันอยู่อยู่
เอาลงมาก็ได้ดอก
มันก็ไปกันแบบ ยังแบบ มันอยู่ดีก็จะสิมันอยู่ตรงไหน อืมก็บอกแล้ว
หายแล้ว ยังไปยังบ่คืนยังยังสิ ยังสิปากแตกแทบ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 โอ้ยยังยังไม่อยากเลย รับดำ
ไอ้นี่เขาไป
จ้ะ
อย่างนั้นเยอะเอาไปดูงบบัตรเดียวบัตรสองมาไม่เห็นตะเกียบ
แล้วแตกไปทางไหนวันนี้
เออแต่เขาใช้
สองบาทแล้ว
อืมอ๋อเม็ดไปสองบาทแล้วบาทเนี่ย
วันนี้มันยกเป็นปวดตรงเรียนด้วยยังสะดุ้ง
หืม
ยกสะดุ้งมันยกตรงนั้นคนตะวินป่าไปถึงอีก
แม่นอยู่ชั่วฝนบ่ตกจะได้สิได้กิน
ไม่ได้กินแล้ว
ปลานี่ก็ถือคักแต่ละเงี้ยแม่
ยกเก้าบาทสิบบาทก็นั่งห่มเหรอ
ถึงมาหมองย้ายไพ่เรื่องแล้วมาจัดการเรื่อง มีคอก เจ้าของคนปล่อยว่างมาหลายมื้อแล้ว
มองได้มองแล้วสอนพุ่นติ
ว่าน้ำพัดมัน
มองไม่ไพ่หรอก
ป่าป่าหมุนก็อืมห้างกันเลยครับ
ตอนตอนช่วงนี้ห่างคักแน่เนาะ
ครับ
เมื่อวานซ้ำนี่นำเด้เมื่อวานนี่เฮ็ดใหม่
โอ้ย
ไปเอาอัน
ดีครับ
แล้วมาเกี่ยวกับบุ้งให้ผมนะ
บ่ทันได้ถือเป็นหมู่เป็นฝูงจักเที่ยเลยมื้อนี้
นี่แล้วอ่ะ หลอกร้านที่บ้าน
ตัด
ไม่โอไปเปลี่ยนเด้
กินยากมากก็ได้มักก็ต้องมัก
ไม่โอว่าจะไปออกรถ
เอามันไปแล้วตัว บ่ทัน
อันนั้น
บ่ทันได้ติ
ป้าอีข้างเขา ติดงานแต่ง
เอา
กูว่าที่ออกไปซื้อเขาอีดีนะ
อืม
เขาเลยไปงานแต่งพาเรียนไปมือใดบัวสามสี่มือแล้ว
ไม่ตายเลยไม่ง่าย
ออกมาหลายแต่ว่า
ไม่ครับ มีเรื่องไอ้เรื่องจุ่มกับของนี้
ออกไป
มันรอตลับรถ
มือมือแรกเลยแต่
อืมก็ถูก
นะครับช่วงแลงนี่ก็เงียบครับปลาก็ถูกหว่าง
เออ เรื่องอุปกรณ์อุปกรณ์ ที่เราไปเมื่อ
ตัวหนึ่งสองตัวนะครับก็มีบ่ถูกไปนำครับ
นี่แหละ
เก่งอยู่รับ งานแต่งงานมาไปมา วันนั้นบ่มันแฮะบ่มันฮักเลย
ก็เป็นปลา
ห้อยพุดเพราะว่ามันคักๆอ่ะ
ถูกสะดุ้งปกติแหล้วครับ
ผมปิ้งนี่เลี้ยงหุยๆพอดีพอดี
ส่ำนี้
บ่จวดจวดอยู่จั่วจวดแต่บ่บุบบ่บุบเด้ แต่ว่าเห็นพริกเร็วๆพริกดูๆอย่าย่างหนีจากมัน เพราะมันย่อยจั่ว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 กับพริกเลย มันจะจะโอ้ยเลี้ยงหุยๆงามๆเอาฟ้าหมอปิดไป ย้ำปิ้งเอาฟ้าหมอปิดเพิ่งไป
เหลือมีครับคือ
โอ้ยเลี้ยงพอดี กับอันนาง กรอบ ลูกกระนวลบ่ได้กินหนังแล้ว
หมู หมูใหญ่ห้องจองตลาดมันเท่าไหร่
ยุกกระนวลนั่น
ว่ากันแซ่บครับ
อันนี้ปิ้งก็ลอกหนังออกเบิดแล้ว ว่าปิ้งใส่หนังเลย หนึ่งวันที่เนี่ย
อืม
เออมันเขาก็มาดีๆมันคือหมูนี่นะคือไก่นี่นะ หนึ่งกบหนึ่งหมู
เออ
หนึ่งหนูแต่ว่ากบเนี่ยเอียบกระเทียมอย่างธรรมดา แต่ว่าหนึ่งหนูนี่เอียบ ที่อยู่เอียบอย่างคือเขาหมักไก่เลย หนู ตากแดดแห้งๆดีๆมาปักปักปักทุบทุบปัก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 ปล่อยขึ้นกับความหลังอีกเลย หอม
อันไหน
ต้นหลายครับ
หนู
โอ้หนูมันก็แซ่บแล้วเนาะย่างเหลียงๆ
ครับ
ย่างแล้วก็มา อันนี้ลาบเขาเขาดูดออก
บัดนี้มึงมาฟักแหลกๆแล้วมึงเอาข้าวคั่วหัวหอมใส่มันก็หอมมันแซ่บตัว
พอ
ครับ
ดูครับไม่มีปัญหา
กูก็ลาบได้ละหนู
มึงว่าไปอยู่กับนวลพระเจ้าลาบให้กินน้องเนาะ
อืม
เฮ้ยเจ้าของ
เมียก็ลาบคือกัน
เจ้าของคิดพ่อจะปิ้งครับ ความนั่นแหล้ว
อืม
มันไปโอ้ย
ลาบน่ะแห้งแซ่บแห้งบ่เป็นนานนั่นอ้อมน่ะนะมันแห้งนั่น
กับหมกท่านตัว ผู้เฒ่าก็มีแต่หมกปิ้งหมกท่านตัว
อืม
เมื่อนั้นก็เอาเครื่องหัว หมกใส่เกียร์
ปลาก็ตัวน้อยน้อยครับ บาดบ่ตัวใหญ่
ก็ใช้ได้อยู่
บาดสิคันแม่นตัวใหญ่ก็มีน้อยน้อยครับ มีปนมานำบาดละตัวสองตัวครับ
ตัวละร้อยห้าสิบ ตัวละร้อยเจ็ดสิบหางซ้ำนิ้วโป้เลยนะหกหาง ตัวร้อยห้าสิบสามสิบหางที่มึงเสีย
ของมักแสบร้อยห้าสิบตัวใหญ่อยู่แต่ของมักพดร้อยห้าสิบบ่ใหญ่เท่าของมักแสบ ของมักเติ้งก็ใหญ่ ร้อยห้าสิบหางนี่ใหญ่เติบของมักเติ้ง
เอาว่าคันเขาจะไปซื้ออีหลีน คนเราไปอยู่บ้านจับให้ซะเด้บัดทีเนี่ย
อืม
ย้ำอยากอ่ะโอ้ยแบบหนูมาแก้มแน่นะว่าซั่นเนี่ยผมผู้คนสิขาย บ่กล้าจับให้ผู้เป็นเมียบัด
หนูมักพดขายแพงกว่าหมู่อยู่ เพราะว่ากูซื้อกินหนูประจำนะ
ความอย่างนี้ก็ น้องก็อายุ น้องว่าอยู่
ผมก็บอกบ่บัก ตุนตุน หมูตุน <laughs> วายุเป็นชื่อแท้ลูกมันแต่
เออ
มาเอาซื้อวายุว่าเสียเป็นชื่อเรียนพร้อม ผมไม่เอาบักตุน
อืม เรื่องผมว่าเออดูนะ
ถือบ่เขียว
เราก็ข้ามคือ
เออเดี๋ยวมาบักตุนเลย
กูก็โดนๆจะเห็นตัวนึงนั่นน่ะ
จะได้อีไข่เจียวที่เป็นมาที่เดียว
ลูกแค่เป็นกระเทยติ
ว่าแม่นบ่
มันมัน
ผู้ใดเลือกกันว่าสันได้สี่ใส่กันมาสองคนนะ อีเมียก็ลูกแสบนี่ ลูกบอกอีเมียก็โอ้ยกูจะเอาเรียนมาปีนนะปีนซาเด็กพ่อตาวันที่เขาเกลียดว่ามึง
อืม
พ่อตาพาไปขอข้าวหมาก
อ่าที่มันก็เกิดอะไรตรงนี้นะ
เออตุนเนี่ยใช้ได้ปะ
ปลาสร้อยล้วนล้วนเลยครับ สามสี่ตัว บาดสิมันสิมาครับ
กูจะคมเนี่ยผู้ใดผู้ใดดื้อกันสองคนนี้มันจะชี้ใส่บักไอ้เลย
ลูกลูกบักแสบเหมือนกับลูกอีเมอยู่
แต่ว่าผมอันนี้บ่รู้อะแต่ว่าอย่างนั้น
ก็กูสิไปเห็นเนาะ
มันมันยังปีนแห่งไฟบ่เด้ถ้ามาสมบูรณ์เราสมบูรณ์มาปีนเด้
อันก็สิไปเห็นนั่นบ่มีหนังจักเทียดาคนนี้ต่างหากลูกบักแสบอ่ะ ลูกอีเมมันมันบ่ได้ดื้อครับคนนั้น
ยายการถามบ้านสิจับให้ได้บ่
โอ้โห
อืม
ปานนั้นไปได้
เพิ่นเอาเบอร์มาไว้เราสิติดต่อไปให้อันคันจับได้สาก็บ่
โอ้ เต้นหองเนาะตัวน้อยๆ
ก็บ่ได้แต่ว่าคัน ได้คลิปออกไปให้นี่ได้อยู่ซั่นดอก ถ้าที่เพิ่นเอาหลายตัวก็มันก็บ่ได้แล้วจับในสาว่า คันหลายตัวก็ถ้ามันถึกเรื่องมันก็แป๊บเดียวซั่นดอกแต่ว่าคันถึกระยะนี้ก็ได้ นั่งขาอยู่ คันคือบาง มื้อวานมื้อคืนมาหามื้อเช้าเนี่ยก็ ว้าย
บริยานเลยเนี่ย
แป๊บเดียวแล้ว กินเราบดว่าถ้าได้พอหน่อยแล้วมันสิได้สี่ห้าตัว
อันนี้ก็จะถือคำหมดละ
บ่บอก บ่เพิ่นนะครับ
อืมบ่ถูกหลายบาทแล้วครับผมก็สิเบิ่งอีกจัก ฮะบาทสองบาทก่อนครับผมก็ เข้าบ้านแล้วครับมื้อนี้ปลาบ่ถูกก็สิบ่ได้
ปลาบ่ถือน้ำก็เลิกแล้ว
ถ่ายไปอีกจักคลิปดอกครับก็สิเข้าบ้านเลยนะครับตอนนี้ก็สิเป็นเวลาสี่โมงกว่าแล้วครับ
นี่ยาบ่แม่นงัดหาจีบไปเนี่ยผมมื้อนั้นบ่ วันเพิ่นแบบใดล่ะ
ก็สิได้ออกไปเบิ่งนาครับไปเล่นนา
เป็นของอีดี
ปีนี้ก็น้ำอุดมสมบูรณ์ดีครับหนองบัวลำภูนี่
แต่ว่า
น้ำออกแก่งครับน้ำมอเนาะ
สุกไปซื่อๆได้อล่ะเพียงกับเพียม
คุณหมอคุ้มคุ้มย้ายไปเมือง
ถ้าเพียงกับสิรุดออกจากกันก็ได้เด้อเนาะ
น้ำมอแดงคักเนี่ย
เพราะมันสุกกันได้
อืม
ไปเบิ่งมื้อเช้านี่
บ่ได้
เบิ่งเขา
แต่ว่าบ่เห็นคนยกสะดุ้งว่ะ
ล็อกบ่ได้
เพิ่นเพิ่นว่ามันบ่ค่อยถูกมันถูกก็ถูกปลาขาวนาตัวน้อยน้อยว่าซั้น
ปลาขาวน้อยๆ ชอบเม็ดบักอือบักแตงฮ้อน
จำแรกก็มาหน่อยมาแต่น้อง
นั่นนะครับผมอ่าเพิ่นก็ถูกอยู่เพราะว่าเนี่ยครับมีบาทถูกบาทบ่ถูกแหน่นะครับผม
หมอมันจากหมอหมอ
สี่โมงครึ่งครับ
โอ้ยกูได้ยกอีกหนึ่งโมงครึ่ง
เอาละครับผมคันมักคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับผมที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นำครับเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
อีกชั่วโมงครึ่ง
ท่านแล้วเด้อ ห่วยก็สอบถึงเลย เอาเงินกับปลา
โอ้ยตัวสิได้แต่ละตัว